โอ้ ได้สีแบบนี้นะคะ ก็เข้าน้ำเข้าเนื้อดีแล้วใส่กะเพราลงไปค่ะ แล้วก็เอาพริกใส่ลงไปเลย อาเกียวเปิดไฟもういいの。あの、そうそう、สไลด์น้ำบังโนบ้าสั่ง เด็ก เด็กอ้วนมันไม่เห็นแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านคามาตะนะคะ พวกเราอยู่ที่จังหวัดยามางาตะนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโยเนซาวะนะคะ หน้าร้อนที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตื่นขึ้นมาก็เจอน้องลิงเลยค่ะ นี่หาได้เกรงกลัวไหมนะคะ ก็กินไปเลยสิคะ กินโดยที่ไม่สนใจเราเลยนะคะ พอเห็นหน้าเราปุ๊บก็จะวิ่งสิคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้มาสามรอบสี่รอบค่ะทุกคน อันนี้เป็นรอบสองนะคะ นี่ อยู่ฝั่งโน้นเห็นกันไหมคะ อยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยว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  เดี๋ยวหันมาเจอแนน พอหันมาเจอปุ๊บเนี่ย นี่ รู้แล้ว
โอ้โห
เจ้านุช แล้วก็วิ่งหนีค่ะ มาอีกแล้ว อันนี้คือเป็นรอบที่สี่นะ จริงๆรอบแรกก็คือมาตั้งแต่ตอนเช้าแต่ไม่ได้ถ่ายนะคะ
ไปถ่ายหน้าบ้าน
เนี่ย ดูดิ แต่เขาก็น่ารักดีนะคะ ดูเหมือนเด็กอะเนาะ มาหากินแล้วก็แบบ เออ แต่พอเห็นเราก็ตกใจนะคะ ก็วิ่งหนีแบบนี้เนาะ ก็คงจะหิวแล้วบ้านนั้นติดป่ารกมากนะคะ ถึงตรงนี้ แล้วลิงมาถอนรากถอนโคนมันออกหรือเปล่า อันนี้จะไปผัดพริกตับ โอ้ยอันนี้คือลูกใหญ่อะ พามาดู โอ้ ลูกใหญ่มาก ไม่รู้พริกพันธุ์อะไรบ้าง นะพี่พัดเขาส่งมาให้นะคะ เป็น แม่บ้านคนไทย ได้แล้วนะคะ กะเพราไปทำให้อากิวสักจาน คือชอบกินกะเพรามากนะคะช่วงนี้ แล้วก็เพราะว่ามันมีต้นกะเพราด้วยแหละ เวลาถามอากิวกินอะอะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่าอยากกินกะเพราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พอได้กินนะ แต่กะเพราไม่ค่อยแตกยอดเยอะเหมือน แบบต้นอื่นๆนะ นี่อันนี้ก็หลอมแหลมมา ปลูกอะไรใส่กันบางทีนึกว่ามันตายแล้วก็ปลูกทับกันไปเนาะ นี่ก็มี แค่นี้พอ เก็บพริกไปแต่งสีซะหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเก็บเข้าฟรีซไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าได้ใช้ตลอดทั้งปี น้ำซุปง่ายๆนะคะ หัวไชเท้ารากผักชี เห็ดหอม แล้วก็หอมใหญ่ค่ะ ปรุงด้วย ใส่โชยุนะคะ นิดนึง แล้วก็อันนี้เป็นผงซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะแบบเขาก็จะมีกลิ่นแบบผักชีกลิ่นอะไรเหมือนแรงกว่ารสดี นิดหนึ่งนะคะ เกลือพริกไทยนะคะ เป็นซุปผักนะคะ ก็ปรุงแค่นี้นะคะ แล้วก็ น้ำปลา โชยุ น้ำมันหอย น้ำมันหอยแล้วก็ น้ำตาล ใส่น้ำซุปลงไปนิดหน่อยนะคะ วันนี้เนี่ยกะเพราของแนนขออนุญาตใส่ผักใส่พริกลงไปนะคะ เพราะว่าอาเกะ อยากกินผักเหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้องชอบกินผักนะคะ เพิ่มสีสันด้วย ซีอิ๊วหวานนิดนึงนะคะ อันนี้คือไปดูมาในรายการอะไรนะ ในรายการที่แบบเขาไปถ่ายของคนที่ทำอาหารตามสั่งนะคะ แล้วคือมาลองทำแล้วมันน่ากินมาก คือมันเพิ่มสีสันนะคะ แล้วมันน่ากินดีนะคะ มันก็เลยเอามาทำตลอดเลยค่ะ ให้พริกกับหมูสุกนะคะ เมื่อกี้นั้นเติมน้ำซุปลงไปนะคะ อันนี้ทำให้อาเกียวนะคะ อาเกียวจะเป็นเมนูกะเพรานะคะวันนี้ ส่วนป๊าป๊าจะเป็นเมนูพริกผัดตับ ตับผัดพริกนะคะ ได้สีแบบนี้นะคะ ก็เข้าน้ำเข้าเนื้อดีแล้ว ใส่กะเพราลงไปค่ะคนให้กะเพราสลดนิดนึงนะคะ ราดลงในจานพริกหอม พริกกระเทียมหอมแล้วนะคะ ก็ใส่ตับลงไปเติมน้ำซุปลงไปนะคะ ตับจะได้สุกนะคะ แล้วก็ไม่แข็ง โอเค จากนั้นเราก็ค่อยๆปรุงนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป อันนี้ป๊าป๊าคือปรุงแบบรสชาติแบบเบาๆนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่อย่างละนิดละหน่อยจริงๆ เพราะป๊าป๊ากินแบบอาหารต้องแบบรสแบบบางเบานะคะ นี่โชยุใส่ประมาณนี้นะคะใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วก็เอาพริกใส่ลงไปเลยหอมใหญ่ค่ะ เอาไปเสิร์ฟพ่อลูกกันค่ะどうですかお客様。あ、いらない。はい、片付ける。
いただきます。
คืออาหารเที่ยงของแม่นะคะ อิ่มแล้ว จากนะคะ ช่วงปิดเทอมเนี่ย เด็กนักเรียนก็จะให้ทดลองนะคะ โรงเรียนก็จะให้ทดลองแบบอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ
これぐらい？
อืม เอาใส่นี้ลูก เขาก็จะให้ทดลองเนาะ แล้วทีนี้ก็อาเกียวก็ไปดูใน อุ้ยกันเนาะ คุณคุณใด เขาก็จะแบบไปดู อันนี้ไปดูมาจากโค อันนี้ไปดูมาจากโคนันนะคะ แล้วก็อยากทำทีเนี้ย แม่นะคะว่า butterfly pea นะคะ แม่ก็งง คือไม่รู้ แล้วก็บอกว่ามันน่าจะไม่มีในประเทศญี่ปุ่นนะแม่ ผมต้อง ผมอยากทดลองอันนี้ แม่ก็โอ๊ยปวดหัวแล้วจะต้องพาไปหาซื้อต่างประเทศหรือยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เออ ก็เลยแนนก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษนะว่ามันคืออะไร butterfly pea ใช่ไหม ก็เลยไป search ดูนะคะ มันก็คือดอกอัญชัน ก็เลยกลายเป็นรู้ภาษาอังกฤษดอกอัญชันโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะแนนก็ไม่รู้เลยว่าภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไร แล้วก็เนี่ยค่ะ จะให้ทดลอง โอยูโอยูอิเรติ
うん。
อาจิโย แล้วก็ จะทดลองนะ ใส่น้ำร้อนลงไปใน ดอกอัญชันนะคะ เออ
สีเหลือง
สีม่วง
あ、そっか。
สีม่วงลูก
สีม่วง
สีม่วง อันนี้สีเหลืองมะนาว มะนาว เลมอน เลมอน
มะนาว
ดอกเขาเรียกว่าดอกอัญชัน
とあちゃん。
ดอกอัญชัน
絞る？ぶ、僕はわかんないけど、どうしたらいいのか。うわっ！あ、わかんない？かっちゃん、まだ。これで次入れていいかな、もう。これをここに入れます。
หาอุปกรณ์เสริมมา
そしてこれ。
โอ้
で、
โคโคนัตตะ
うん。っていうか、色が変わったって言った方がわかりやすい。
อืม เกิดจากอันนี้เลยนะคะ ที่เมื่อวานไปซื้อของกับแม่ก็คือไปเจออันนี้นะคะ ทางซังนะคะ น่าจะเป็นแบบ
ていうか重曹、炭酸っていうか。
อืมจื้อโซเป็นเบกกิ้งโซดานะคะ
どれぐらい入れるかとかわかんないから、とりあえず入れてみる。
うん。
変わんないか？お、また色変わった。
そうだね。さっきはสีม่วง今はสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
なんか。
なんか濃い色になったね。
めっちゃ濃くしてる。
うん。
けど、
ก็ทำให้รู้ว่าอะไรมันเปลี่ยนสีเป็นอะไรอะไรยังไงไปนะคะ
あ、見えない。
แต่ก็ดีนะคะเขาที่เขาแบบอยากเรียนรู้อยากทำแม่ก็สนับสนุนมันแข็งแล้วลูกตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะคะ ออกเป็นสีเขียวเขียวเขียวเข้มเข้มที่เลยสีน้ำเงินมาแล้วนะคะ
ここにいろんなものを入れてみたらどうなんだろう。
ลองแล้วทีนี้お菓子でも作れるなんだよ、あのタイはね。
色っぽい。お菓子とかにありそうな色だな。
うん。
こういう色って。
うん。でもほら、自然のものだからいいんでしょ。ก็ไปขอบลูเบอร์รี่แม่มาทำเล่นต่อเนาะว่ามันจะเป็นอะไร คิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกแต่ก็อยากทำอ่ะก็ทำไปนะคะ แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าเดี๋ยวแม่จะไปทำสวนก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าจะไปทำสวนนะคะ ยายโทรมาคุยกับยายประมาณชั่วโมงกว่านะคะเอาเที่ยงเที่ยงมาทำกับข้าว จะไปทำสวนอีกนะคะ ลูกมาชวนทำอันนี้ไม่ได้ไปสักทีนะคะ หนูจะถึงเวลาไปแล้วทีเนี้ย
なんか色
อาเกี่ยวแม่ฮัตตะกี้คือไหน
わかった。
บายบาย
バイバイ。全然変わんない。
เมื่อวานเปลี่ยนใบมีด เอาไปซื้อใบมีด เอ่อ ใบตัดอันนี้มาใช่ไหมคะ รอบนี้ทำเองนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าสอนให้รอบก่อน เพราะว่าตอนนี้ป๊าป๊าคือแบบมาทำให้ก็คือไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ก็คืออันนี้มันต้องใช้แรงแล้วก็อากาศคือร้อนมากด้วยนั่นก็เลยทำเองนะคะ แต่ว่าก็หมุนจนแน่ใจแล้วนะคะ ว่ามันมันแข็งแรงแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวพามาดูแบล็คเบอร์รี่ค่ะทุกคน น้องแบล็คเบอร์รี่ของเรา นะคะ ปีนี้ไม่ได้ขึ้นค้างไม่ได้ทำอะไรให้เลย สงสารอยู่นะคะ แต่ก็กินไปหลายรอบแล้วนะปีนี้ กินไปหลายรอบแล้วนะคะทำแยมทำอะไรก็ทำไปแบบ หลายรอบนะคะ เอาไปแบ่งเพื่อนไปอะไรก็ ไปมาหมดแล้วนะคะลูกใหญ่มากอะ ลูกใหญ่มากนะคะดูดิอาณาจักรของเขานะ เขาโตไวมากนะคะ โตไวมากแล้วก็ ขยับขยายพื้นที่ไปแบบเยอะมากดูดิ มาถึงนี่นะคะ แล้วทีเนี้ยพอเขาแบบ ออกมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วพอเขาติดลงดินแบบนี้เขาก็จะขึ้นรากนะคะทุกคนขึ้นรากเป็นหนึ่งต้นตัดตรงนี้ไปก็คือเอาไปปลูกได้อะค่ะ คือเยอะนั้นตัดไปให้เพื่อนแล้วนะคะสองครั้ง ที่มันเป็นต้นเล็กๆอะเนาะ แล้วก็แนะนำเลยสำหรับคนที่แบบอยู่ต่างประเทศอยู่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยอยากกินอะไรเปรี้ยวๆนะซื้อต้นนี้ไปปลูกนะคะปลูกง่าย ปลูกง่ายจะว่าตายยากก็ว่าตายยากนะคะเพราะว่าที่ที่นี่หิมะเยอะมากก็คือไม่ตายแล้วพอมันมีก็มีประโยชน์ด้วยใช่ไหมทั้งแบบ สามารถไปทำแยมได้เอาไป เอาไปกินกับน้ำปลาหวานแบบช่วงไหนที่อยากกินแบบเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวหวานๆอะเนาะก็คือแบบอันนี้ใช้ได้เลยแนะนำนะคะเปรี้ยวจี๊ดดีมาก แบล็คเบอร์รี่นะคะ ตัดหญ้าอยู่มาเห็นใบไผ่เนี่ย ใบซาสะเนี่ยนะคะ นี่ เลยจะทำ เดี๋ยวจะเอาไปทำข้าวต้ม แบบญี่ปุ่นอะไปฝาก คุณลุงเพื่อนบ้านที่ชอบเอาของมาให้ดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้เขาทานอะไรไม่ค่อยได้นะคะ พอดีเช็ดกระจกอยู่หน้าบ้านนะคะ เพื่อนบ้านก็เลยถามว่าเอ้า แล้วแตงโมลูกสองลูกที่อยู่หน้าบ้านวันก่อนที่คุยกันหายไปไหนเนงก็เลยบอกว่า อ๋อ พอดีลิงมันมากัดเปลือกมันใช่ไหมเนงก็เลยรีบเอามากินก่อนมันเลยเนงก็เลยบอกอย่างเงี้ย <laughs> เพื่อนบ้านก็เลยขำแล้วก็เดินกลับบ้านไปแล้วก็มาปิ้งป่องหน้าบ้านเอาแตงโมมาให้ เกียวเปิดไฟหน่อย เอาเกียวเปิดไฟ 電気つけて。
อันนี้เป็นผงคินาโกะหรือว่าผงถั่วเหลืองนั่นเองนะคะ ก็จะผสมกับน้ำตาลเกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อที่จะไปกินกับข้าวต้มมัดแบบญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ
今日笹巻き届ける。お願いします。キス。
いや、なんか。
เดี๋ยวจะให้ไปส่งของนะ เป็นไรเดอร์もういいのこっち。お腹ちっちゃくなーれ。ちっちゃくなーれ。お腹がちっちゃくなーれ。
え、一つは、
これは
これケンさん？
多いやつだよ。これはろっこある。
じゃあ多いやつどうすんの？
これは、あの、こっちの方ね。
から何番？
うん。あの、そうそう。 <laughs> 辛いナンバーのおばあさん。ケンさん。
うん。
こっち。
でもそこにかけると落ちると思う。
落ちてないかも。あ、あっち行くの？いいよ。いってらっしゃい。よろしく。กำลังสนทนากับเขาอยู่ อยู่ตรงหน้ารถสีขาว มาทางนี้ ไม่เห็นแม่ไม่เห็นแม่ ดูขี่ซิ่งมาก อันเบรกพอดี เด็ก เด็กอ้วนมันไม่เห็นแม่ มีความสุข เข้าสวนหาเก็บผักจ้าทีนี้ หาเก็บผักไปกิน ทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำ ทำอะไรดี ทำหมูกระทะละกันให้สองพ่อลูกนะคะ ตัดเสร็จก็จะ ตัดให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะ ตัดต่ำไปเนี่ย อันนี้เลือกจะตัดไปให้หมดเลยนะคะวันนี้ ก็เสร็จสำหรับหมูกระทะเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะทำน้ำพริกกิน อยากกินน้ำพริก น้ำพริกลาวนี่เรานี่แหละนะคะ เดี๋ยวเก็บพริก มะเขือ เอาไปกินกับน้ำพริกนะคะ ถ้า สงสัยว่าทำไมมันน้อยอยู่ มันเล็กๆอยู่ทำไมถึงรีบเด็ดจัง รีบกินก่อนลิงนะคะ รีบกินก่อนลิงค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวพอโตสักหน่อยเนี่ยลิงเนี่ยเขาก็จะฉลาดมาก ช่วงไหนถ้ามันแบบพอดีกำลังพอดีกินอะ มาแล้วจ้ะ มากินก่อน ท่านั้นนะลิงก็จะเอาไปกินก่อนลิง เพราะบางทีมันเล็กอยู่มันยังขมอยู่อะไรเงี้ย เขาก็รู้นะคะ ไม่ใช่ไม่รู้นะลิงอะ ลิงฉลาดมาก แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ส่วนน้อยนะคะ มีทุกอย่างที่อยากกินนั่นแหละ เพราะเราชอบอะไรเราก็ปลูกสิ่งนั้น แต่ว่าบางอันที่เหลือลิงกินก็ช่วยไม่ได้นะคะ ก็ กินเท่าที่มี จะแกงน้ำน้ำเต้าใส่ปลากระป๋องนะคะ ก็จะมีน้ำเต้านะคะ มีปลากระป๋องญี่ปุ่น แล้วก็ มีตะไคร้ ใบแมงลัก พริก พริกบุบหอมบุบนะคะ ก็ เดี๋ยวจะเอา น้ำเต้าลงในน้ำร้อนเลยนะคะ เพราะว่าเริ่มเดือดแล้ว น้ำเต้าลงไปนะคะ ใส่เยอะมากเพราะเสียดายนะคะ พอตัดแล้วก็มันเยอะ ตามจริงไม่ได้คิดว่าจะทำเยอะขนาดนี้ แต่ว่า มัน มันเสียดายนะคะ ก็ใส่ไปเลย ตอนนี้ก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือ หัวหอมแล้วก็พริกบุบนะคะ ใช้เป็นหอมแขกนะคะ ก็ตะไคร้ค่ะ พอเขาเริ่มสุกนะคะ แนนก็จะใส่ปลากระป๋องลงไป ใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะ ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยนะคะ ปรุงด้วย อาจิโนโมโตะนะคะ นี่แหละคนญี่ปุ่นเรียกผงชูรสว่าอาจิโนโมโตะนะคะ เรียกตามอาจิโนโมโตะก็คือยี่ห้อเขาเลย ได้ภาษาญี่ปุ่นแล้วหนึ่งคำ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลานะคะ คน ตอนเด็กๆกินบ่อยนะคะอันนี้ชอบกิน แม่นั่นแหละทำให้กินนะคะ อืม อืม อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอเขาสุกอีกสักแป๊บหนึ่ง อันนี้พอสุกดีแล้วก็ปรุงอร่อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ นางเอกหรือพระเอกไม่รู้ นี่ค่ะ ผักอีตู เน้นๆนะจ๊ะ เพิ่มความหอมความอร่อย ก็ คนๆหน่อยนะคะ อืม อย่าลืมลอกเปลือกกระเทียมออกก่อนนะคะ พอเขาสุกแล้วเนี่ยเขาก็จะออกง่าย ที่ไม่ปอกเปลือกตั้งแต่แรกนะคะ ใส่ลงไปในครกแล้วนะคะ ก็ ใส่ผงชูรสลงไปเลย ผงชูรสนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ พอแล้วนะคะ แจ่วพริกอันนี้นะคะ น้ำพริกอันเนี้ยจะใส่แค่ผงชูรสกับน้ำปลานะคะ ไม่ไม่ปรุงอย่างอื่นนะคะ ข้าวเย็นของเราเสร็จแล้วนะคะ นี่แกงของแม่แล้วก็น้ำพริก มีคนเอามาจิ้มแล้ว กินเลยลูก いただきます
いただきます。
แล้วก็เป็นหมูกระทะของพ่อลูกนะคะ มีคนหิวก่อนโอ้ยหิวข้าว ข้าวเหนียว กินหมูกระทะลูก うん？うん、いいよ。